เลนไทน์นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ดอกไม้นะคะ ฟักทองเนี่ยเขาจะอยู่ได้นานเห็นไหมคะ เอามาจัดเป็นสวนเป็นอะไรเขาก็จะสวยงามนะคะ ป้าน้องก็นำความคิดอันนี้ค่ะ มานำฟักทองเนี่ยมาแกะเป็นปลาเป็นหงส์นะคะ
เราก็เตรียมฟักทองเนื้อสวยๆแบบนะคะ แล้วก็เครื่องมือแกะสลักค่ะ มันก็จะมีมีดหั่นมีดคว้านมีดตัดนะคะ เราก็เตรียมไว้เพื่อที่จะแกะสลักฟักทอง
เครื่องแกะสลักฟักทองนะคะ มันก็จะมีมีดหั่น เอ๊ะ มีมีดปอก มีดหั่น มีดกว้าน มีกรรไกร มีช้อนสำหรับที่จะควักเม็ดออกนะคะ แล้วก็มีที่แกะสลัก
แล้วป้าน้องก็จะ
ค่ะ เตรียมแบบนะคะ เราก็เอาแบบไปทาบกับฟักทอง แล้วก็แกะ แล้วก็ค่อยๆเกามาจะเป็นรูปก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ
ตกปลานะคะ
เนี่ยก็เกาฟักทองให้เหลือผิวไว้บ้างนะคะ เอาแบบไปเอาเข็มหมุดจิ้ม แล้วก็ค่อยๆแกะเกามาจนเป็นรูปกลมโต๊ะอาหารก็ได้นะคะ
แต่ค่ะ
ไปจัดแบบต่างๆได้มากมายนะคะ ป้าน้องเป็นคนช่างคิดช่างทำ เอ่อ มีตอนป้าน้องไปอยู่โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ มีพี่เป็นนักจิตค่ะ ลูกเขาแต่งงาน เขาเอาปลาทองใส่น้ำ แล้วก็รอรับน้ำสัง พอน้ำสังหยดไปปลาทองมันก็กลัวนะคะ มันว่ายสุดชีวิตเลยค่ะ สงสารมัน ป้าน้องก็เลยนำฟักทองเนี่ยมาแกะ แล้วก็จัดเป็นเจกเป็นพานรองรับน้ำสังค่ะ เตรียมได้ล่วงหน้าถึงห้าหกวันนะคะ เพราะมันอยู่ได้ประมาณสิบวัน แต่จะให้ดีก็สองสามวันพอนะคะ
คนด้วยนะคะ
เลือกฟักทองสดๆสีสวยๆก็อยู่ได้ประมาณถึงสิบสองวันนะคะ เช้าเอาออกมาใช้ ใช้เสร็จก็เก็บเข้าใส่กล่องเอาผ้าขาวบางปิด แล้วพรมน้ำเข้าตู้เย็นเช้าเอามาจัดใหม่เป็นปลาทอง
นี่ป้าน้องแกะ
ตอนนั้นทำถวายในหลวงศรีราชค่ะ แล้วก็มาจัดป้าน้องก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน พอจัดเสร็จถ่ายเสร็จ โอ้ปลาทองเขาเหมือนเขากำลังจูจีกันค่ะ แล้วก็มีคุณค่านะคะ ใช้เสร็จแล้วเรายังเอามาทำเป็นอาหารได้ค่ะ แกะเป็นปลาทองปลาธรรมดา แล้วป้าน้องยังแกะเป็นกบนะคะ อันนี้นำไปถวายในหลวงนะคะ เนี่ยค่ะ ถวายในหลวงที่ศรีราชค่ะ ตอนในหลวงทรงพระรอเก้าทรงพระประชวรถวายในหลวง
จัดค่ะ
ตอนในหลวงทรงพระประชวรที่ศรีราชรอเก้านะคะ เห็นไหมคะ เป็นปลาจูจีแล้วก็มีกบคู่ด้วยค่ะ อันนี้คือป้าน้องใส่เอ่อชามแก้วไปถวายท่านนะคะ
อันนี้คือเต็มเต็มตัวเลยนะคะ ก่อนไปถวายค่ะป้าน้องก็ไปถ่าย ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
ไปถวายที่ศรีราชนะคะ มีตัวแทนมารับนะคะ มีตัวแทนของในหลวงรเก้ามามารับนะคะ ตัวแทนพระองค์มารับค่ะ ที่ศิริราชนะคะ
น้องนะคะ
เขาเปิดร้านอาหารที่ซานดิเอโกรัฐแคลิฟอร์เนียอเมริกาค่ะ เขาพอเขาเปิดร้านเขาก็บอกว่าแม่ โจอยากให้แม่ไปโชว์ แกะสลักโชว์ที่นู่น เพื่อโปรโมทร้านเขาค่ะ ป้าน้องก็เดินทางไปค่ะ แล้วก็เตรียมเครื่องมือไปนะคะ เนี่ยที่ร้านอาหารลูกชายค่ะ เห็นไหมคะ ป้าน้องก็ไปแกะโชว์ที่ ที่อเมริกาค่ะ เราเอาฟักทองเนี่ยมาแกะสลัก เป็นปลานะคะ แล้วป้าน้องจะใช้สัญลักษณ์เห็นไหมคะ รูปหัวใจแล้วก็ใช้มะเขือเทศ หรือดอกอะไร เอผลไม้อะไรแดงๆทำเป็น กุหลาบค่ะ เนี่ยค่ะ จะจัดรูปไหนแบบไหนก็ได้นะคะ ใช้แล้วเรายังเอา นำมาเป็นอาหารของหวานได้นะคะ แกะสลักฟักทองเป็นปลา ป้าน้องก็จะมี ฟักทองนะคะทำเป็นรูปหัวใจ แล้วก็ที่เหลือก็เอาทำเป็นฐานค่ะ นี่เห็นไหมคะ
นะคะ
ก็แกะสลักเป็นปลานะคะ ก็มาจัด ใช้ในวันวาเลนไทน์หรือจัดเจกันอะไรก็ได้ก็แล้วแต่โอกาสนะคะ รดน้ำสัง หรือให้ใครในวันเกิดก็ได้ค่ะหลายแบบหลายรูปนะคะ
ได้
แล้วแต่เราจะคิดขึ้นมานะคะ คุณจะ เอ่อ มาเรียนหรือ ก่อนวันวาเลนไทน์เนี่ยสั่งล่วงหน้าสัก ห้าวันเนี่ยค่ะป้าน้องก็จะจัดเตรียมให้ได้
ป้าน้องก็ไปแกะโชว์นะคะ ที่ร้านอาหารลูกชาย
ก็ไปแกะโชว์นะคะ เราจัด อันนี้ป้าน้องโค้ดให้เห็นใกล้ๆนะคะ จัดเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ ง่ายกว่าดอกไม้แล้วใช้ได้หลายวันค่ะ คุ้มค่าโค้ดใกล้ๆ
เนี่ยเลยค่ะ
คนอาจจะสงสัยว่าทำไม เอ่อมีสีสัน เราเลี้ยงเปลือกฟักทองไว้ค่ะ เขาก็จะออกเป็นมาเป็นสีสันเป็นมิติค่ะ
จัด
ได้หลายรูปแบบนะคะ แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ
ทองได้ค่ะ
ก็ป้าน้องก็ยังเอา หัวไชเท้าเนี่ยมาแกะ นะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วป้าน้องก็ ใช้แล้ว เห็นไหมคะ ใช้แล้วนะคะ เราก็ไม่ทิ้งนะคะ เราก็เอาไปต้มจืดกับ โครงหมู นะคะ เป็นแกงจืดค่ะ ก็ใส่แครอทเข้าไปให้สวยงามนะคะแล้ว
ใช้เสร็จ
เขาก็ทำเป็นอาหารหวานนะคะ ที่ร้านอาหารลูกชายค่ะ มันใช้ประโยชน์ได้ฝรั่งตื่นเต้นกันใหญ่เลยค่ะ มาขอนำบัตรป้าน้องนะคะ คุณใช้ ฟักทองแกะหรือมันแก้วแกะแต่มันฟักทองจะทนที่สุดนะคะมันแก้วก็แค่สามวัน เอ่อแทนดอกไม้วันวาเลนไทน์นะคะก็จะอยู่ได้ นานแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ค่ะ